ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
นิ่งไว้ไกลสิผมเลย
ไอ้เหี้ยไปติดบ้าน เออมันเป็นยังไงนะ
รถบินได้อะรถฟิสิกส์อะเคยเห็น Garry's Mod ปะ Garry's Mod รถบินยังไงอะแบบอยู่ดีมันก็เด้งปอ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 งไปเลยอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ะ คิดสภาพเดียวกันกับรถไอ้ที่จอดในเมืองของ ในเมืองดาวคาลิปโซ
อ่าเราจะเยอะ
เล่นนินจา
ไหน คุณโชว์มายากลของผมให้ดูหน่อยสิ
อ๋อแล้วดูนี่ไม้ออกมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
นิ่งไว้ไกลสิผมเลย
ไอ้เหี้ยไปติดบ้าน โคตรเหี้ยเอ้ยเอาอีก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  เอาอีกมาลงมาแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย
งั้นพี่ไปชิงกันบินก่อนนะ
ตีเป็นอากาศเลยสัส ตีเป็นเดี๋ยวนั้นอะรถรถเป่าลมอะทั้งที่จริงๆเป็นเหล็กอะ
เนี่ยเนี่ย
โคตร โคตรโง่เลย
ไอ้เอ้ย
Look at this look at this นี่มายากล
ไอ้เอ้ย
นี่เป็นไง
โอเค
ผมบอกแล้วว่ารถ Super Earth ทำจากกระดาษทุกคันเลย
โอเคแต่มันยิงเป็นเหล็กนะเว้ย
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยยิง โอเค
พี่